สวัสดีครับ วันนี้พบกับกบยางส่ายนายบีทนะครับ ตัวนี้เป็นกบยางพารานะครับ ขนาด 4 เซนตัวเบ็ดนี่ของ SNS ครับผม สีดำงานปลาช่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวยางนิ่มๆครับ เดี๋ยวชม action ตีไกลนะครับ เนี่ยครับผม ก็ช้าๆครับ มันจะสายเองเลยครับ ไม่ต้องสร้าง action เลย ทิ้งคันลงต่ำๆหน่อยครับผม สายเลียน้ำเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวครับผม เนี่ยครับ มันจะสายมาแบบนี้แล้วครับ พอช้าๆครับผม งานปลาช่อน ผมว่าโดนนะครับ ครับ นะครับ ตัวละ100 บาทครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ